สวัสดีครับพี่ๆครับนี่เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับที่เราซ่อมถังนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวมันไม่โฟกัสนะตรงนี้นะเห็นไหม ตรงเนี้ย มันแตกตะเข็บนะครับแตกตะเข็บคือ มันไม่ได้แตกธรรมดาด้วยเห็นไหมมันเป็นลักษณะแบบมันไม่เชื่อมกันปกติอ่ะ มันจะเหลื่อมๆกันอยู่เห็นไหม เห็นนะผมพยายามก่อน โฟกัสก่อนนะ มันเหลื่อมกันอยู่ เหลื่อมกันอยู่แบบนี้เชื่อมยากนะครับทีนี้ หลายคนยังจำกันได้นะว่าผมเชื่อมยังไงนะผมใช้กระป๋องนมเห็นไหม อันนี้ฝั่งนี้มันไม่แตกหรอก ฝั่งนี้ไม่ได้แตกนะครับแต่ว่า เราเสริมให้ เพราะว่ามันเริ่มจะลาน ส่วนอันเนี้ยแตก เราใช้กระป๋องนมนะครับตัดเป็นแผ่นยาวๆเรียวๆนะ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าถังก่อนนะฮะ เป่าถังก่อนถังมันจะมีอาการเหนียวๆ แล้วเราก็เอาไอตัวกระป๋องนมในลง เพราะต่างคนต่างเหนียวคราวนี้เดี๋ยวพลาสติกมันจะเชื่อมกันเองฮะ มันดีกว่าอย่างอื่นเลย ตอนเนี้ยผมว่านะณปัจจุบันนะที่เราลองมาหลายๆวิธีนะ การใช้กระป๋องนมก็คือ กระป๋องนมขุ่นสีขาวๆอ่ะ เป่า ให้พลาสติกสองตัวนี้ละลายเข้าหากัน จึงอยู่ดีกว่าอย่างอื่นนะครับ แล้วมัน พอใช้ความร้อนเป่า ใช้ไดร์เป่าเนี่ยมันทำให้ ตัวพลาสติกกับตัว กระป๋องนมที่เราแปะเนี่ยติดกันง่ายขึ้นแล้ว ก็ทีนี้มันจะมีถ้าเกิดความร้อนไม่ถึงมันจะอ้าจะเผยอนะ แต่เราต้องเป่าให้มันถึงนะฮะเป่าให้มัน ร้อนทั้งคู่อ่ะจนมันเป็นสีใสอ่ะถ้ามันเป็นสีใสแสดงว่ามันพร้อมที่จะประกบกันละ ก็ดัดเข้ารูปเลยครับเนี่ยมันออกมาแล้วก็นี่เทสน้ำหลายรอบแล้วเนี่ยไม่รั่วนะครับทีนี้มันก็กลายเป็นเนื้อพลาสติกเดียวกันละ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ โอเคแหละเครื่องมือสองญี่ปุ่นเนี่ย มาเทนเองก็ทำถังมาจำนวนมากๆเลย แต่ก็ยังไม่ได้ครอบคลุมทุกรุ่นนะครับยังมีบางรุ่นที่ยังไม่มีถังผลิตนะครับในไทยเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเนี้ย เราต้องแก้ได้ด้วยตัวเองแล้วแหละ นะครับก็ยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่เรายังต้องปะซ่อมไปก่อนผมเชื่อว่าพี่ๆก็เจอปัญหานี้ และก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่เราทำอยู่และใช้ได้ผลจริงนะครับอย่างเงี้ยกว่ามันจะหลุดลอกเนี่ยอีกนานเลยเพราะว่า ตัวพลาสติกระหว่างถังกันเนี่ยมันละลายเข้าหากันหมดแล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเพียงแต่มันคนละสีอะใหม่กับเก่าแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันไม่สวยก็ไปกอเก็บขอบเอาใช้ตัวกระดาษทรายขัดหรือไม่ก็ใช้ตัวบอสกอให้มันเรียบๆแต่อันนี้ผมคิดว่าผมจะไม่กอแล้วแหละก็เดี๋ยวจะประกอบแล้วนะครับเป็นของ ธนากะนะครับโรบินธนากะเนี่ยเป็นเครื่องเป็นโรบินนะแต่ว่าเครื่องยนต์เป็นธนากะ โอเคครับ ลองดูนะฮะพี่ เดี๋ยวว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับใครที่ ซ่อมถังนะ ง่ายๆนะครับเป็นวัตถุดิบที่เราไม่ต้องไปหาซื้อเลยใดก็เอาของเมียนั่นแหละ กระป๋องนมก็เอาของลูกที่กินเสร็จแล้วนะครับไปตัดเอา ลองดูครับสวัสดีครับ